รู้หรือยัง เราสามารถใช้แอปห้องสมุดแทนบัตรสมาชิกได้แล้วนะ สำนักบรรณสารสนเทศ ขอนำเสนอแอปพลิเคชัน MATRIX Library ที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้ทุกท่านเข้าใช้งานบริการห้องสมุด บนอุปกรณ์สมาร์ทโฟนได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MATRIX Library ได้ทั้งในระบบปฏิบัติการ Android และ iOS ค่ะ การเข้าสู่ระบบสำหรับบุคลากรและนักศึกษาที่เป็นสมาชิกห้องสมุด จะมีการเข้าสู่ระบบที่แตกต่างกัน สำหรับบุคลากรมสท Account ใส่เลขรหัสบัตรสมาชิกห้องสมุดให้ครบทั้ง 10 ตัว และ Password ใส่เลขรหัส 4 ตัวท้ายของรหัสบัตรสมาชิก หรือเป็น Password ที่เคยเปลี่ยนด้วยตนเองในระบบค่ะ และสำหรับนักศึกษาให้ใส่รหัสนักศึกษาทั้งช่อง Account และ Password ค่ะ เมื่อใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว จะต้องเลือกหน่วยงานที่เป็นสมาชิก โดยเลือกที่ชื่อ สำนักบรรณสารสนเทศ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จากนั้นล็อกอินเพื่อเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ หลังจากเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว หน้าจอจะปรากฏเมนูหลักต่างๆ ให้เลือกเข้าใช้งานได้แก่ Search การค้นหาสื่อการศึกษาภายในห้องสมุดมสท Profile การเข้าดูรายละเอียดการยืม การจอง ค่าปรับ และสามารถยืมต่อผ่านแอปพลิเคชัน MATRIX Library ได้อีกด้วยค่ะ News ข่าวสารและบริการต่างๆ ของห้องสมุด Journal Indexing การค้นหาบทความวารสารที่มีบริการภายในห้องสมุดมสท ค่ะ และสำหรับการใช้แอปพลิเคชันแทนบัตรสมาชิกห้องสมุดนั้น เข้าไปที่หน้าของบัตรสมาชิก โดยแตะที่สัญลักษณ์ขีด 3 ขีดข้างปุ่ม Home จะปรากฏข้อมูลสมาชิกของท่าน หากต้องการยืม สามารถใช้บาร์โค้ดหรือ QR Code แทนบัตรสมาชิกห้องสมุดได้เลยค่ะ หากท่านใดพบปัญหาในการใช้งานแอปพลิเคชัน MATRIX Library สามารถติดต่อได้ที่งานส่งเสริมการใช้บริการห้องสมุด ฝ่ายบริการสื่อการศึกษา สำนักบรรณสารสนเทศค่ะ